สวัสดีครับ องอาจธนบุรีนะครับ วันนี้พาพี่ๆมาดูพระสังกัจจายน์หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ปี สองสี่เจ็ดหกถึงสองห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ พิมพ์เล็กนะครับอ่าให้พี่ๆสังเกตด้านหน้านะครับ ตรงนี้จะมีเส้นบังคับพิมพ์มีทุกองค์นะครับอ่าให้จำรูปทรงพระสังกัจจายน์หูท่านจะยาวนะครับนะอ่าด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับเขากดพระลงแม่พิมพ์แล้วเขาก็เอานิ้วมือกดนะครับ จะเป็นแอ่งตรงนี้ด้านหลังอ่านะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็จะมีเส้นบังคับพิมพ์เป็นเส้นอยู่ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อ่า พระผงนะครับน่าจบที่มวลสาร เดี๋ยวผมจะให้ดูมวลสารชัดๆนะครับ ให้ดูเบื้องต้นก่อน เห็นไหมครับ นี่ อ่า เส้นบังคับพิมพ์นะครับ เห็นไหมครับ สังกระจายหูยาวจำแม่นๆนะครับ ด้านหน้าไม่มีอะไรเยอะนะครับ พระผงจำมวลสารแม่นๆนะครับ ด้านหลัง เห็นไหมครับ นี่ เป็นแอ่งนะเขากดลงไปครับ ผ้าจะเป็นแอ่นๆอ่า โอเคครับจำมวลสาร นี่นะครับ ตัวบังคับพิมพ์ข้างหน้า เห็นไหมครับ ก็จะเป็นร่องๆอยู่ เป็นเส้นๆ นี่ครับ ด้านข้างก็จะเป็นเส้นๆ ฝั่งนี้นะ เห็นไหมครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นเส้นๆ อ่ะ ให้สังเกตนะครับ พระนะครับ เห็นไหม ข้างหน้าจะใหญ่กว่าข้างหลังนะครับ ข้างหลังจะเล็กกว่า อ่า นะครับ นี่คือพิมพ์ก็เป็นอย่างนี้หมดทุกองค์นะครับ เห็นไหมครับ อ่า สังเกตดูนะ เห็นไหมครับ อ่า โอเคนะครับ นี่จำมวลสารแม่นๆนะ นะครับ มวลสารท่านจะเยอะครับ รุ่นนี้แน่นๆเลย อ่า โอเคนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ